สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ <coughs> เช้านี้ก็ขุดสระเหมือนเดิมท่านผู้ชม ถอดปีกข้างหนึ่งครับ แนว slope ปีกไม่ได้นะเลยต้องถอดออกครับ มันทำให้บ่อนี่ชันเกินไป เลยต้องถอด สระลูกนี้ทิ้งดิน3ด้านนะท่านผู้ชมด้านหน้าตรงไปหาต้นกล้วยนุ่นคือไม่มีคันนะ ไม่มีคันดินครับ ดินขึ้น3ด้าน เนี่ยฝั่งนี้ต้องทอยดินมาอีก ครึ่งต่อครึ่งครับนี่ เยอะอยู่เยอะอยู่ดินเยอะอยู่ ด้านหน้าฝั่งนู้นหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ทอยดินมาไว้ด้านหลังรถหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวตัดแนวแล้วก็จ้วงเอาอีกครึ่งหนึ่ง ตัดแนวแต่งปากถอยหลังยาวไปเลยครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ นี่ถ้าขึ้น4ด้านก็ เผลอๆก็มีสิทธิ์ เสร็จเร็วครับ อันนี้ก็เมื่อวานก็ เสียเวลาไป เสียเวลาหน่อยครับแต่ว่าก็ ต้องทำเหมือนเดิมเลย กว้าง17เมตรยาว37ครับ งานหลวงนะผู้ชม ลึก2 เมตร 50ครับอันนี้ ถือว่าไม่ลึกมากครับ ตอนนี้เข้ามุม2แล้ว วันนี้ก็น่าจะจบครับบ่อลูกนี้ อันนี้เข้ามุมครับท่านผู้ชม ใช้ฟัน ใช้ร่องฟันครับ ทำมุม อันนี้ผม ใช้ slope นี่เกาเอาฟันเกาเอานะครับเกาเกาเอา เกาเกาเอาท่านผู้ชม ไม่ได้ ใช้ข้างบุ้งกีนี่ รีด slope ลงไปนะ เอาแบบนี้เลยครับเร็วดีครับ ก็ถือว่าได้เร็วอยู่นะ นี่ครับเกาแบบ ใช้ลายฟันเกาเอา นิดหน่อยครับแล้วแต่ใครถนัดยังไงนะอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันครับ ก็ฝั่งถ้าว่าแต่งไปด้วยได้นี่ก็แต่งไปเลยครับ ไม่ต้องขึ้นมาตกแต่งอีก ต้องกะดินให้พอดิบพอดี นี่ก็ไม่รู้ว่าพอดีหรือเปล่านะ แต่งไว้ก่อนครับ ถ้ามันพอดีเราก็ไม่ต้องมาเกลี่ยอีก ดินเยอะครับฝั่งนี้ นี่ครับมุมที่สองก็ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเก็บก้นหน่อยเก็บก้นหน่อย ประมาณนี้ครับเข้ามุมเสร็จเรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวตัดถอยยาวไปเลยทีนี้ จะช้าหน่อยตรงเข้ามุมครับถ้าคนเข้าเร็วก็เร็วนะ ผมก็เข้าสไตล์ผมก็ประมาณนี้ครับนี่ พอเกาได้รูปได้ร่างก็ใช้ฟันมุกกีนี่แหละ นะครับ นี่ใช้ลายฟันอย่างนี้นี่ ลงไปอย่างนี้ก็มันก็จะมองเป็นมุมที่สวยนะผมว่านะ มันจะมีลายฟันเห็นไหมครับ ไหนไม่เสมอเราก็ดูสักหน่อยก็ ตกแต่งเพิ่มนิดนึงครับ โอเคครับผม ระยะครึ่งต่อครึ่งนี่จ้วงสุดแขนพอดีนะครับ จ้วงเยอะสุดก็ได้ประมาณ 7-8 เมตรครับแมคโครครึ่งต่อครึ่ง เดี๋ยวรองทางเดินสักหน่อย นี่ครับเดินไปทางปากบ่อไปแล้วนะท่านผู้ชม ก็เดินตามแนวแท็ก ถอยไปเรื่อยเลยครับ ไล่ปากบ่อสักหน่อยครับ ใช้ลายฟันนี่แหละเก่าๆไล่ๆมาครับ อันนี้ผมไม่ได้ใช้ข้างมุ้งกีสโลปลงไปอีกนะ ผมใช้ลายฟันเกาเลยนะท่านผู้ชม ก็ไม่ใช่ว่าทำไม่เป็นครับเป็นครับ แบบนี้มันได้ไวดี ถ้าเราเกาเอามันผ่านก็ไม่เป็นไรครับ ไม่จำเป็นต้องไป slope ข้างมุงกีช่วยเท่าไหร่ แต่ slope ข้างมุงกีช่วยก็สวยนะ จ้วงเอาดินด้านข้างก่อนท่านผู้ชม ด้านหน้าใกล้ๆตัวก็ เดี๋ยวค่อยตักทีหลังครับ ความลึก2.50 เมตรนะครับ ดินค่อนข้างติดบุ้งกีมากเลยนะ ติดมากเลยครับ ชั้นบนนี่ขี้เลนประมาณ 30 เซน ไล่ออกไปหมดก่อน แล้วก็เอาดินแห้งขึ้นมาเสริมใหม่ครับ เดี๋ยวไล่เล็บเช็คระดับเบิร์มดีๆหน่อย เดี๋ยวไม่เท่ากันอีก ระดับปากบ่อนี่ก็ เอาตามแนวแท็กด้านในนะท่านผู้ชมนะ เอาเป็นเยี่ยงอย่างได้นะสำหรับมือใหม่ที่เข้ามาดูครับ เอาแนวแท็กด้านในเป็นปากบ่อครับ เวลาเราเกามามันก็จะนี่แหละ พอดิบพอดีเลย ถ้าตรงแนวแท็กด้านในยังไงก็ตรงครับปาก แล้วก็เล็งหลักเดินแนวไว้ให้มันตรง นี่ครับแค่นี้ก็ถือว่าสวยอยู่พี่น้อง ชั้นนี้มีหินนะ ตรงมีหินนี่จะ กระท่อนกระแท่นหน่อย โอ้ดูดิต้องค่อยๆนะไม่งั้นมัน หลบ เมื่อกี้นี่หลบหนีเลยนะ FC ขอมาบอกว่า เวลาขุดสระถ่ายคลิปให้ดูหน่อยครับจัดไปครับ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยทำคลิปสอนเท่าไหร่ เพราะว่าเดี๋ยวสอนไปก็จะมีหลายท่านบอกว่า อวดเก่งหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าไม่ใช่หรอกครับ ถ่ายไว้เผื่อคนที่เขาไม่เป็นเนี่ย เขาได้ดูครับ คนที่เป็นแล้วก็แทนที่จะแนะนำเขาอะไรมาเสือกมาว่าเราอวดเก่งไม่ใช่นะ วิเคราะห์น้อย คุณเก่งคุณทำเป็นคุณก็แนะนำเขาได้เหมือนกัน ก็ทำคลิปออกมาให้เขาดูดิ ไม่ใช่จะมาตำหนิคนอื่นคนเขาอุตส่าห์สอนตั้งใจสอน มาตำหนิติเตียนเขาอีก ไม่ไหวเลย มีเยอะครับโดนเยอะ แต่ก็ไม่ซีเรียสครับไม่เก็บเอามาใส่ใจเลยนะ คนดูผมเยอะครับคนตามดูเยอะนะเรื่อง ขับแมคโครนี่แล้วก็ วิธีสอนเวลาผมสอนนี่ ก็สอนในเรื่องที่เรารู้นะครับเวลาขุดบ่อขุดอะไรนี่ เข้ามุมยังไงนะครับแบ่งดินยังไง วิธีการเข้ามุมอย่างเงี้ย ผมก็สอนในแนวทางของผมนะ มันก็ใช้ได้ผลจริงๆครับท่านผู้ชม ส่วนคนที่ เก่งแล้วก็แนะนำเพิ่มเติมมาได้ครับ ช่วยๆกันครับ ทุกวันนี้คนขับแมคโครเยอะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าค่าแรงเยอะครับ ยิ่งเก่งๆเลยนี่ค่าแรงบางวันวันเป็นพันนะ แต่บ้านนอกเราไม่ถึงหรอกครับบ้านนอก จ้างได้ก็ยังต่ำ600ครับ ชมกันยาวๆครับท่านผู้ชม ถือว่าอยู่เป็นเพื่อนกัน อยู่ด้วยกันจนเสร็จบ่อลูกนี้นะครับวันนี้ ต้องเอาดินด้านข้างนี้ออกก่อนนะถึงจะขยับรถได้ครับ ไม่งั้นเวลาเราขยับรถไปนี่มันจะเอื้อมไม่ถึงนะ ต้องเอาดินตรงนี้ออกก่อน ดินติดบุ้งกีนะต้องสะบัดบุ้งกีหน่อยพี่น้อง ทางด้านหน้านู้นหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ใช้เป็นหลังบุ้งกี slope เอาเลยนะ ใช้แทงเอาเลยครับ slope แบบแทงหลังบุ้งกีเลย มี3ด้านครับวางดิน3ด้านนะบ่อลูกนี้บอกไว้ก่อน ด้านหน้าตรงต้นกล้วยนะไม่มีคัน ไม่มีคันดินนะครับ เป็น บ่อของหลวงออกแบบมาแบบนี้ครับ เขาเรียกบ่อดักตะกอนครับ ดินก็ประมาณ เกือบ 1,300 คิวครับ ประมาณนี้แหละ เท่าที่ผมเคยขุดนะ หลังคันก็เกลี่ยไว้เลยครับ โอเคครับผู้ชมครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ